โดนผู้ใหญ่สั่งลบโพสต์ มิวนิค นันท์นภัสอดีต BNK สี่สิบแปด โพสต์ป่วยแอดมิดเพราะไอบุหรี่ไฟฟ้ามือสอง แต่โดนผู้ใหญ่สั่งลบสตอรี่โซเชียลซัดแหลกทำไมเหยื่อต้องขอโทษ เล่นเอาแฟนๆ เป็นห่วงไปตามๆกันสำหรับมิวนิค นันท์นภัสอดีตสมาชิกวง BNK สี่สิบแปด ซึ่งขณะนี้เป็นนักแสดงสาวในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ล่าสุด เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ออกมาโพสต์ภาพแจ้งข่าวผ่าน ไอ จี Story ว่าได้ล้มป่วยจนต้องแอดมิดรักษาตัวในโรงพยาบาล ซึ่งสาเหตุเป็นเพราะไอจากบุหรี่ไฟฟ้าที่คนอื่นสูบ โดยมิวนิค นันท์นภัสได้โพสต์ภาพมือที่ถูกเจาะสายน้ำเหลือง พร้อมระบุแคปชั่นไว้ว่า เมื่อวานใครที่เจอมิวนิคในงานฟูมิเฟสหนูอาจจะไม่ได้สดใสตลอดเวลาหรือแสดงอาการเหนื่อย ต้องขอโทษด้วยนะคะ จริงๆ ป่วยมาเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าไม่อยากยกเลิกงาน ขอบคุณทุกคนที่มาหานะคะ ภูมิแพ้ขึ้นทุกวันเกือบสองอาทิตย์แล้ว เพราะว่าอยู่ในบริเวณที่ควันบุหรี่ไฟฟ้าเยอะ ทำให้ติดเชื้อแล้วก็ร่างกายอ่อนแอเพราะภูมิตก ให้ยาแล้วน่าจะดีขึ้นงับ แต่ในเวลาต่อมามิวนิคก็ลบภาพดังกล่าวออก ทำเอาแฟนๆ สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนเจ้าตัวจะออกมาไลฟ์ซึ่งก็มีแฟนๆ เข้าไปถามถึงเรื่องนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบว่า ดีใจที่คนเห็นด้วยกับสิ่งที่เราโพสต์ แต่ว่าสตอรี่นั้นเราโดนสั่งให้ลบ เพราะว่าพูดถึงบุหรี่ไฟฟ้า ก็ขอบคุณชาว X นะคะที่เห็นด้วยกับสิ่งที่หนูพูด ถึงแม้ว่าสตอรี่หนูจะโดนสั่งลบไปแล้วก็ตาม ขอบคุณทุกคนที่อวยพรให้หายดีนะคะ ขอโทษด้วยที่ทำให้เป็นห่วง ป่วยบ่อยๆ เราไม่อยากป่วยเลย จริงๆ หนูพูดเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าก็คงมีฝั่งที่ไม่เห็นด้วย และก็คงจะโดนว่าแหละ แต่ว่าไม่รู้สิ ไม่เป็นไร วันหลังก็คิดว่าไม่พูดเลยดีกว่า งานนี้ทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่นว่าทำไมคนที่ได้รับผลกระทบจากไอบุหรี่ไฟฟ้าที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนสูบถึงออกมาพูดไม่ได้ ทำไมต้องถูกกดดัน และต้องขอโทษในสิ่งที่ไม่ผิด ทำไมผู้ใหญ่ถึงอุ้มชูคนทำผิด คนที่ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนจากบุหรี่ไฟฟ้า อีกทั้งบุหรี่ไฟฟ้าก็ถือเป็นวิ่งกฎหมายด้วย ทั้งนี้หลายคนยังคาดว่ามิวนิคน่าจะได้รับควันบุหรี่จากการไปร่วมงานของค่ายเมื่อสองอาทิตย์ก่อน อาทิ สรุปสดอรี่น้องมิวนิคโดนสั่งให้ลบ เพราะมีเรื่องเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า แล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง แล้วก็ประสบการณ์หลายคนที่เจอเหมือนกัน เราไม่ได้เป็นคนสูบ เราไม่ได้ตั้งใจทำร้ายตัวเอง แต่ว่าก็มีคนมาทำร้ายเราได้ ทำไมเราถึงต้องป่วยจากการที่เราไม่ได้ทำตัวเอง ลองถ้าเป็นดาราผู้ชายค่ายนั้นป่วยจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วลงสตอรี่แบบนี้บ้าง ฉันว่าผลลัพธ์จะออกมาอีกแบบหนึ่งทันที สองอาทิตย์เท่ากับเอาเอง พวกสูบบุหรี่ในที่สาธารณะคืออุบาทอ๋อ แกเห็นไหมว่าลูกฉันต้องเจอกับอะไร ไออยากรมควันมากก็ดมไปคนเดียวขังตัวเองไปในห้องสูบไปเลย ทำไมต้องมาเป็นมลพิษเคลื่อนที่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน น่าเศร้านะที่อยู่ในสังคมที่พูดเรื่องที่ถูกก็กลายเป็นผิดได้ ของแท้โหแบบสุดๆเลย ประเด็นคือนสดยอในค่ายก็แทบจะอยู่ยากอยู่ละ แต่นี่น้องกล้าลงในสิ่งที่มันเป็นความจริงไม่พอ น้องกล้าออกมาบอกด้วยว่าโดนสั่งลบ โคตรสุดอ่ะ แบบเออเอาค่ะ ให้มันรู้ไปเลยว่าจะ take action ยังไงต่อ ห้าร้อยห้าสิบห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเด็นคือมิวนิคบอกว่าตัวเองไปอยู่ในที่มีบุหรี่ไฟฟ้ามาหลายวัน โดยไม่ได้ระบุสถานที่ แต่ค่ายร้อนตัวจนเหมือนยอมรับไกลๆว่าสถานที่มีบุหรี่ไฟฟ้าก็คือออออ สมเป็นค่ายนั้น แก้ที่สันดานคนสูบไม่ได้ เลยมาแก้ปัญหาจัดการกับคนที่ได้รับผลกระทบ ให้ตายเถอะโรบินทำงานกันได้แบบมืออาชีพสุดๆ แล้วมิวนิคออกมาพูดแบบนี้คือเสี่ยงมากเลยนะ ค่ายก็เพิ่งเข้า จะมีผลกับงานในอนาคตไหม สุขภาพก็เสีย ผู้ใหญ่ก็ต้องอีก แล้วอีคนสูบ ถ้าไม่รักตัวเองก็หัดเกรงใจคนอื่นบ้างเถอะ และอื่นๆ